ไปไป
หืม
ไป
ไปดิ ไปดิ ไปไหนเธอจะไปไหน
ไปดู
ไปดูอะไร
ไปดูละ
ดูปลาเปล่า ปลาไหมดูปลาไหม ปลาอะไร ปลาอะไร
เข้ามา
ปลาโลมา
เราจะเจอไหม บอกลุงว่าไง ถ้าไม่เจอทำไมนะ
ยังไม่กลับ
ไม่เจอไม่กลับ บอกลุงด้วยนะ ไม่เจอไม่กลับหรอกนะ
เขาเรื่องอะไรอ่ะ
ดูสิ ลุงดึงอะไรถามสิ
ลุงครับเรื่องอะไรครับ
หมอเปล่า
นี่ไงถึงอยากเห็นสมอไม่ใช่เหรอเนี่ยลุงดึงอยู่เนี่ย
ว้าย
เออ
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
มันปักอยู่ไง
ต้องใช้แรงดึงสมอขึ้นมาไง
เนี่ยไปแล้วลูกเธอเรือออกแล้ว
ออกแล้ว สมอถ้ามันเบาๆมันจะล้างเรือได้ไหมลูก
มันแค่เอียงลูกมันแค่เอียง ไม่เป็นไร
ไรเขาดึงสมอเฉยๆลูก
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว เนี่ยเรือออกแล้วลูก <laughs> เป็นไงความ
เป็นแม่ครับ
ความกลัวเรือน้อยลงยัง จากที่โปลีเคยกลัวเรือใช่ไหม
เยอะลง
ฮะยังกลัวอยู่ไหม
เยอะขึ้นเพราะมันคงเกงวันนี้
อืมแล้วแล้วยังกลัวอยู่ไหม
เมื่อวานเรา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 ขับในแม่น้ำไงน้องเอ วันนี้มันเป็นทะเลไง
โอ้วันนี้เราออกทะเลแล้ว ใช่ไหมเมื่อวานเราอยู่แม่น้ำใช่ไหม แชร์ <laughs>
เอ๊ะ เวลาไปที่ยี่สิบแล้วเหรอ
เธอคะ ยิ้มหน่อยค่ะ เอ๊ะ เอาใหม่ค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
เออน้ำเสียงเข้ามา
น้ำกระเด็นน้ำกระเด็น โอ้ยน้ำกระเด็นเธอน้ำกระเด็นใส่ไหมคะ เอ้ย เออโอ้นู่นนู่น
เฮ้ยเฮ้ยปลา
เอ้ยปลาขึ้นมา
ปลาขึ้นมา
ปอปลาพี่พี่จับโยนไว้ดิลูก เอาลงไปเลย
เฮ้ยจับไม่ได้
จับข้างหลังจับข้างหลัง จับข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นอะไร อ่ะเดี๋ยวแม่เอาลงให้เธอดูปลาปลานี่ปลาปลา
ปลาดูปลา
นี่ปลา
ปลามันจะตายแล้ว
นี่
เดี๋ยวพ่อช่วยมัน
ปลามันขึ้นมา
มันเป็นแผลลงออกนะนะ
ไม่เป็นอะไร อ่ะปอลง
ไหนไหนไหนพ่อช่วยมันพ่อช่วยมัน
พอช่วยพอช่วย
มันไม่ไปหรอก
คนเรียนเห็นปลาพี่พี่นั่งเฉยๆลูก ในนี้ก็มีน้ำไม่เป็นไรลูก
ไม่มีน้ำลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาเอาออกให้ ไปแล้วบ๊ายบายยัง
ไงล่ะ
บ๊ายบายปลายัง เธอไม่เอาที่ปิดไอ้นี่มาเค็มไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยน้ำกระดาษกระดาษเป็น
น้ำรสรสชาติเป็นไง
มาแล้ว มาอีกตัวแล้ว
ยังไม่ดูรสชาติเลย
ไหนอะ
นี่ไง
น้ำกระเด็นเข้ามา
อันนี้เหมือนตัวเมื่อกี้ไหมอันนี้จะไม่เหมือนนะเนี่ย
ปลา เอามาดูดิมาให้เด็กดูก่อน นี่นี่ปลามาอีกแล้วลูก พ่อกำลังจับอยู่
เฮ้ย ตาม
นี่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 
นี่ไปดูหน่อยดิ เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเปล่าเหมือนตัวเมื่อกี้เปล่า เหมือนไหม โยนนะพ่อโยนไปนะ
ครับ
ปล่อยเลย
ไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายปลาก่อนเถอะ
แก ไอ
น้องลีรู้สึกไงมั่ง วันนี้น้องลีออกทะเลด้วยอ่ะ
แม่ มันตรงเดียวเลยเหรอ แม่ครับมันตรงเดียวเลยเหรอครับ
อ่ะฮะ ไม่หนูอยากให้เขาไซโค้งเหรอ
ได้เดี๋ยวเราเลี้ยวไงลูก
ไม่ใช่ โอเคถาม
อ๋อ อาจจะอาจจะยิ้มก็ยิ้มเหอะอาจจะอาจจะอาจจะ
ไม่ถึงที่บ้านเรา
เดี๋ยวเขายิ้มดิปอ
ไอ้ฟันไอ้ฟัน
ทำตาเลือกเลยทำตาเลือก ทำตาเลือกหน่อย ตาเลือกตาเลือก อะไรพี่พี พี่พีทำตาเลือกดิทางนี้ทางนี้ทำตาเลือก ทำตาเลือก ไหนยิ้มหวานไหนยิ้มหวาน ทำตาเลือกทำตาเลือก โอ้ยชิลจังเลย เขาทำอะไรกันนะ
ตกปลา
ตกปลา ชอบไหม ชอบปะ
แต่ปลามันกระโดดขึ้นมาเลย หนูคิดว่าปลาโลมา
ชอบปลาลอย
นู่น ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งนู่น
<laughs> ไหนกระโดด
ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งนู่นปลานั่นน่ะ
กระโดดขึ้นมาเต็มเลย
ปลา
น้ำที่มันกระเด็นมารสชาติยังไงลูก
เอาขึ้นหน่อย
หนูไม่เคยได้ชิม
เอาขึ้นหน่อย
หรอ
ไม่ได้ชิม
อ๋อไม่ได้ชิม แล้วหนูว่ามันรสชาติมันจะเป็นไง
เอ็ม
ทำไมมันถึงเค็มอ่ะ
ต้องทะเล
เฮ้ยอันนี้แม่น้ำไม่ใช่เหรอ
ทะเล
ไอหินมันเป็นแบบ หินมันเป็นไงนะ
มันเป็นชั้นชั้น
ชั้นชั้น
ชั้น ชั้นชั้นมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วมันเป็นชั้นอื่นชั้นอื่นชั้นอื่นตกลงมาตกลงมา
อ่ะฮะ อ๋อเหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนบันได
เหมือนบันไดเลยเหรอแล้วอย่างนี้เราก็ปีนได้อะสิ
มันชัน
โน่นโน่นโน่นลงมาโน่น
อ๋อโอ้ยนนโลมาโลมาแล้วดูโลมาไหมคะ
โน่นโน่นโน่นอยู่ตรงกลางโน่น
สีดำมันลูกของมัน ไอ้สีชมพูมันแม่
อืมสีดำลูกชมพูแม่
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหมมันกระโดด
โอ้ยหายใจใหญ่เลย
สีดำแต่ว่ามันตัวเสือเสือตัว สีดำแต่แม่มันอายุมากแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้มันกระโดดขึ้นมา
หน้าเรือแล้ว
นู่นพี่พีหน้าเรือสีชมพู พี่พีเห็นไหมเนี่ย
เห็น
โปลีเห็นไหมครับ
เห็นของขี้ขึ้นมา
โอ้นั่นไง
บางคนลงเรือที่ข้ามมาตัวเรามาไม่พ้นมีการดับปักบางทีก็ไม่มาก็ไม่ได้เห็นเมื่อเลย
นะเราไปบังคับมันไม่ได้แล้ว
แต่ว่า ครับบังคับไม่ได้ ได้แบบขอตะวันที่ไหนมาดูเข้ามาว่า
ป๊า
เฮ้ยนี่ไงใกล้ๆเลยพี่พี
ว้าว
ว้าว ไหนเมื่อกี้เราไปดูอะไรกันมา
ไปดูปลาโลมาแต่มันตัวเป็นปากน้ำแหลมแล้วก็มันมี
ไปดูโลมา
ตัวแบนๆแต่เวลามันกระโดดมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ เจอสีอะไรมั่งเราไปดู
ชมพูกับเทาครับ
ชมพูกับเทา เขาบอกว่าตัวตอนเด็กอ่ะ มันจะเป็นสีเทาลูก
ใช่
อือฮึพอโตมาล่ะ
มันจะเป็นสีชมพู
มันจะเป็นสีชมพู และหนูเจอกี่สีที่หนูเจอ
สองสี
สองสีโปลีเจอกี่สีครับ
แสดงว่ามันเพิ่งเกิดอะไรสิ
อือฮึ โปลีเจอกี่สีครับ
สา
สองสี โลมาเมื่อกี้เขาเขาหายใจยังไง
ฟืดฟาดฟาดมาก
ดัง
ไหนทำไงทำไง
เลยอ่ะ
หนูได้ยินเลยไหมอยู่บนเรือได้ยินแล้วน้องลีชอบไหมครับดูโลมา
ชอบ
ฮะ
ไว้ดักปลาเนี่ย
ชอบ
ชอบ
แต่หนูไม่ชอบนั่งเรือ
อ๋อหนูไม่ชอบนั่งเรือ แล้วหนูหายกลัวหรือยังครับ
อ๋อ
ฮะ
ทาง
อืมแต่ก็ไปได้ใช่ไหม
มันเป็นชิ้นๆหรือว่าเป็นยาวๆเลย
เออ
ถ้าไปกับคนอื่นไปได้ไหม
ถูกหลักเลยธรรมดาก็ต้องขึ้นหลังนู้นแล้วอันมันเป็นกองไปเลย
อย่างโน้น
เออนั่นแหละ แต่นี่มันทุก